สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณอยู่ในเกม Poke Saga เช่นเดิมนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 31 เดือน 7 กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศถุงทรายนะครับผม ช่วง 16:15 ถึง 17:15 เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย มาดูที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยนะครับ สภาพอากาศถุงทรายนั้นโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงนะครับ ลงมาที่สภาพอากาศถุงทรายเลยนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย